สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เย็นนี้ท่านผู้ชมคิดอะไรไม่ออก คุณแม่น้องเกศินีจะมาแนะนำเมนูแซ่บและเป็นผักข้างรั้วของเรา ถึงแม้ว่าจะเป็นผักข้างรั้วเราก็สามารถแซ่บได้ เมนูเย็นนี้คุณแม่ขอเสนอเลยค่ะ ข้าวผัดน้ำพริกกะปิไข่ชะอมค่ะ ท่านผู้ชมท่านใดที่ไม่เคยรับประทานนะคะ เดี๋ยวจะมาลองดูคุณแม่นะคะ ว่ามีวิธีทำอย่างไรเลยค่ะ ส่วนประกอบก็มีดังนี้ค่ะ ก็จะมีน้ำมะนาวนะคะ มีข้าวค่ะ และมีไข่ชะอมข้างรั้วของเราเลยค่ะ พร้อมด้วยกระเทียมค่ะ และพริกค่ะ พาไปแซ่บเลยค่ะ ตามไปด้วยเครื่องปรุงต่างๆ เหล่านี้นะคะ มีทั้งกะปิ กะปิอันนี้เป็นกะปิกุ้งค่ะ มาจากระนองเลยนะคะ มาจากไกลเลยค่ะ และก็ไข่นะคะ ส่วนประกอบจะมีเท่านี้เป็นหลักๆนะคะ เรามาดูวิธีการทำของเราเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเรานะคะ เราก็จะใส่กระเทียมลงไปค่ะ แล้วแต่ตามใจชอบเลยนะคะ กระเทียมของคุณแม่ แม่ชอบกระเทียมเยอะๆนะ เพราะว่าเป็นช่วยในด้านสุขภาพได้ค่ะ เราก็ใส่ลงไปค่ะ ของคุณแม่ใส่ลงไป 4 กลีบเลยค่ะ 4 กลีบเลย ตำลงไปเลยค่ะ ตำลงไป นะคะพอประมาณนะคะไม่ต้องให้ละเอียดเยอะมากพอ นิดๆค่ะจากนั้นเราก็ตามไปด้วย นี่เลยค่ะ ตามไปด้วยพริกของเรารสแซ่บเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะนี่คุณแม่ใส่ไปเยอะๆเลยค่ะเพราะคุณแม่ชอบรสเผ็ดแซ่บๆเลยค่ะตำลงไปเลยค่ะ เบาๆนิดๆนะคะจากนั้นตามไปด้วยกะปิของเราเลยค่ะกะปิของเราตามใจชอบค่ะคุณแม่ใส่ไปประมาณ1ช้อนไม่ได้พูนนะคะ1ช้อนนิดๆค่ะ ก็ตำรวมกันไปเลย3อย่างเลยนะคะ ก็เหมือนตำน้ำพริกกะปิทั่วไปอะค่ะ แล้วแต่ใครชอบแบบไหนตามใจชอบเลยนะคะ ท่านผู้ชม จากนั้น เมื่อ เริ่มจะแหลกพอประมาณแล้ว ค่ะ เราก็ใส่ น้ำมะนาวเลยค่ะใส่น้ำมะนาวตามใจชอบเลยนะคะคุณแม่ก็จะใส่ประมาณ1ช้อน2ช้อนและประมาณ2ช้อนครึ่งนิดหนึ่ง2ช้อนครึ่ง นะคะ จากนั้นเราปรุงด้วยรสชาติด้วยน้ำตาลค่ะ น้ำตาลอันนี้เป็นน้ำตาลมะพร้าวค่ะคุณแม่ใช้น้ำตาลมะพร้าวนะคะที่บ้านคุณแม่จะใช้น้ำตาลมะพร้าวที่บ้านใครมีน้ำตาลอะไรก็ใช้ได้ค่ะท่านผู้ชม นะคะเราก็ผสมลงไปให้เรียบร้อย รสชาติตามใจชอบของเราค่ะ นะตามไปด้วยน้ำเปล่านิดหน่อยค่ะ เติมไปนิดหน่อย นิดหน่อยค่ะน้ำเปล่าต้มสุกนะคะเดี๋ยวคุณแม่ตวงก่อน ประมาณ1ช้อน2ช้อนค่ะประมาณ2ช้อน2ช้อน2ช้อนโต๊ะค่ะ เมื่อเรียบร้อยแล้วดูสิ รสชาติตามต้องการหรือเปล่า เดี๋ยวคุณแม่ชิม ยังขาดเค็มนิดหน่อยนะคะ เราก็สามารถเติมน้ำปลาได้ค่ะเดี๋ยวคุณแม่ใส่น้ำปลาหน่อยค่ะ ใส่น้ำปลาไปนิดนึงนะคะ แล้วก็ชิมใหม่อีกรอบนึงนะคะท่านผู้ชม โอเคแล้วค่ะ โอเคแล้วนะคะ หลังจากตำน้ำพริกปรุงสดเรียบร้อยปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะขอประทานโทษปรุงเสร็จน้ำพริกของเราเรียบร้อยเสร็จแล้วจากนั้นเรามา ตอกไข่ใส่ผักข้างรั้วริมรั้วของเราเลยค่ะ นะคะ ไข่ไปเลยแล้วก็ตีไข่เลยค่ะ ถ้าฟองเดียวไม่พอฟองของเราเล็กไปนะคะท่านผู้ชมเราก็เพิ่มอีกหนึ่ง ฟองได้ค่ะ ก็ตอกลงไปค่ะ แล้วก็ใส่ ซอสปรุงรสนิดหน่อยค่ะ ซอสปรุงรสนิดหน่อย โอเคแล้วนะคะ เรียบร้อยจากนั้นก็มาเปิดเตาค่ะ เปิดเตานะคะ เปิดเตาของเราเลยค่ะท่านผู้ชม ไปเสร็จแล้วเราก็จะใส่น้ำมันลงไปนิดเดียวค่ะ ใส่น้ำมันลงไปนิดนึง นิดเดียวค่ะ มันลงไปนิดเดียว รอให้น้ำมันร้อนนิดหนึ่งนะคะ น้ำมันเริ่มร้อนแล้วค่ะเราก็เทไข่ชะอมของเรา ลงไปเลยค่ะ เมื่อเราเทไข่ลงไปเริ่มเหลืองแล้วค่ะต่อจากนั้นเมื่อไข่สุกนะคะเหลืองดีแล้วเราก็จะเอาขึ้นพักไว้ก่อนค่ะ โอเคแล้วนะคะ ก็ปิดแก๊สพักไว้ก่อนค่ะท่านผู้ชมค่ะตักใส่จานไว้ โอเคค่ะไว้พักไว้ก่อนนะคะท่านผู้ชม พักไว้ก่อน เมื่อทอดไข่ชะอมเสร็จแล้วเราก็ตักเป็นชิ้นๆแล้วเราก็ไปพักไว้ก่อนค่ะหลังจากนั้นที่เราตำน้ำพริกไว้เมื่อกี้นี้ใช่ไหมคะคุณแม่ก็จะตักน้ำพริกขึ้นมาค่ะ มาเจียวค่ะ เจียวให้หอมค่ะ เจียวให้หอม เจียวให้หอมนะคะ น้ำพริกกะปิที่เราตำไว้เราก็มาใส่กระทะแล้วก็เจียวลงไป นะคะ เจียวให้หอมประมาณหนึ่งนะคะ จากนั้นเราก็เทข้าวลงไปคลุกเลยค่ะ เทข้าวลงไปคลุกเลยค่ะ อันนี้ก็ตะหลิวเป็นอะไร น่ากินทีเดียว ก็ถ้าเรารู้สึกว่ามันไม่แซ่บเราก็สามารถเติม น้ำพริก อันนี้เป็นน้ำพริกที่เราตำไว้นะคะ แล้วเราก็มา เทใส่กระทะรวนใส่กระทะนิดนึง หลังจากนั้นเราก็เทข้าวใส่ลงไปค่ะ ผัดให้หอมนะคะ แล้วเราก็ชิมรสตามต้องการเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะเบาๆไฟหน่อยค่ะ เบาไฟค่ะ มันจะไหม้ ก็โอเคแล้วข้าวเริ่มแห้งสุกโอเคแล้วค่ะ จากนั้น <coughs> แล้วเราก็ชิมรสชาติค่ะ ขออนุญาตชิมรสชาติหน่อย ก็โอเคนะ ก็อร่อยใช้ได้รสชาติตามต้องการเลยค่ะท่านผู้ชมแล้วแต่ท่านต้องการเปรี้ยวเค็มหรือว่าอย่างไรก็แล้วแต่นะคะท่านผู้ชมก็ตามใจชอบเลยค่ะอันนี้เป็นรสชาติที่คุณแม่โอเคแล้วค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยก็เสร็จแล้วค่ะเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะพักไว้ก่อนแค่นี้ก่อนค่ะ และหลังจากนั้นเมื่อข้าวสุกได้รสชาติแล้วเราก็เทชะอมที่เราทอดแล้วก็พักไว้เอามาใส่เลยค่ะ ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยค่ะท่านผู้ชม หลังจากนั้นก็เมื่อเราเสร็จแล้วเราก็ครอบเราก็เทใส่จาน นะคะแล้วก็สามารถรับประทานได้ค่ะข้าวน้ำพริกกะปิไข่ชะอมของเราเมนูนี้ใครคิดไม่ออกเย็นนี้คุณแม่ขอแนะนำเลยค่ะอาหารริมรั้วของเราค่ะผักริมรั้วน้ำพริกง่ายๆแซ่บๆอาหารแบบนี้สามารถทำได้ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กดติดตามน้องเกศินีและคุณแม่ด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ